สวัสดีเพื่อนวันนี้เราจะมาบุกตะลุย
เฮ้ยเพื่อนมันจะรอดเหรอ
Free Fire กันนะเพื่อน โอเคลงไปเลย
โอเคฉันรอด
ตายไม่ตายหรอก
โอเคพอดีเลยฉันรอด
โอเคได้แล้ว
ฉันรอด เย
เย้ เย้
้ แล้วเราจะทำอะไรต่อล่ะ กระโดดน้ำว่ะ อืม อืม ฉันจะจมน้ำนะ เราละว่ายไปว่ายไปให้สุด ทำไมมันมืดขึ้นวะเอาตามทฤษฎีมันจะมืดขึ้น โอเค ก็ตามทฤษฎีมันจะมืดขึ้นแล้วแดงแดงดันมันดีเยอะขึ้นอ่ะ โอเค กำลังไปอยู่ เฮ้ยทางนี้เลย ปืน นี่ได้ยของเรื่องที่ฉันหา นี่ไงมันตกเครื่องบินอยู่ตอนนี้ฉันฉันจะเอา ปืนนี่ขึ้น ไป โอ้ชิฉันจะกันตายแล้ว
ให้เพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยนะ
อ่ะยายิวเลือด
อืม
โอเค
ตาย
กูจมน้ำตายแล้ว
ตายปะ เพื่อนเองตายปะ ตายยัง
ยัง ยังไม่ตาย เฮ้ยเรื่องมีแสงสว่างแล้วใช่ เย่จะออกมาจากแสงสว่างได้แล้ว เย่จมน้ำเกือบตาย หน้าขมำเลย บูบไก่โกขันเนี่ยนี่ไงยาย อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยหัวฉันหัวฉัน
เดี๋ยวทำให้นะเพื่อน
โอเคจะช่วยให้
เฮ้ยไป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 ขึ้น โอเค
โอเคฉันจะถือปืนแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวจะให้เองถือเอง
เอ๊ะ
โอเคไหม
เอา เอา อ้าวโอเค ถ้าลวง Free Fire โคตรมันเลยว่ะแบบ แน่ปืนโคตรเท่ อ่าทำไมยิงไม่ได้ น่าจะไม่มีกระสุนนะ ฉันว่า
ใช่แล้วมันก็ว่าเหมือนกันแหละ
โอเค
ไอ้ฉันเจอกระสุนแล้ว นี่ฉันเจอกระสุนแล้วเอาไปอ่ะ
อ่าอ่า อ่าช่วยด้วย
ช่วยด้วย เดี๋ยวช่วยเองนะโทษทีไปกระสุนแรงไป โอ้ยกำลังกำลังอยู่กำลังอยู่ โอ้
สีจางขึ้นเยอะเลย
โอเคไหม เฮ้ย
เฮ้ย ยิงได้แล้ว ฮี ฮี
เพื่อน
แล้วอีกฝั่งหนึ่ง บุ้ม
แค่นี้เหรอ
บุ้มบุ้มบุ้ม โอ้นี่นี่นี่ลบลบลบอ่ะ ขาฉัน โอ้ไม่นะ ขาฉัน ได้มาแล้ว ฮ่าฮ่าจับแล้วอัตโนมัติมา โคตรดีเลย โอ้ไม่นะขาฉันโอ้ไม่นะขาฉันโอ้ไม่นะขาฉัน ไม่ ไม่ โอ้ไม่นะปืนหลุดไม่ เท้าฉันจะโดนแล้วบูมกันโยคัน นี่นี่นี่เย่ นี่นี่นี่ยิง อ่าไม่ไม่ปืนลอยได้ ปืนฉันลอยได้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแค่นี้แหละ